สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆคน มื้อนี้สิพามาเบิ่งสวนผัก สวนผักที่ปลูกไว้ ว่าไปฮอดไสแล้ว มาเบิ่งนำกันเลยค่ะ นี่อันดับแรกก็คือ ต้นผักบุ้งที่ปลูกใส่ในน้ำพี่น้อง ปลูกใส่ในน้ำด้วยขุยบักพร้าวค่ะ เพิ่นกำลังงอก ค่ะ ตามด้วยผักกวางตุ้ง น้องบางคนอาจสิสงสัยนะคะ ว่าเอาก้อนหินมาใส่ในนี้ไว้เฮ็ดหยัง เต็งไว้พี่น้อง มันเบา มันบ่ถืกน้ำ เลยเอาก้อนหินมาวางไว้ค่ะ นี่กำลังงาม ขึ้นฉ่าย อันนี้ผักคะน้าค่ะ อันนี้เป็น เขียวปีพี่น้อง เป็นผักกาดเขียว ตอนแรกเพิ่นบ่เกิด ก็เลยบ่ได้เอาเม็ดออกพี่น้อง มันก็เลยขึ้นถี่กันแบบนี้ ตัวนี้เป็นขึ้นฉ่ายค่ะ ขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายกำลังงามค่ะ นี่ค่ะ อันนี้สิปลูกใส่ใน นี่กินเลดกินโอ๊ตค่ะ นี่ มีกินเรส มีกินโอ๊ต อันนี้เป็นสีแดง นี่เป็นสีเขียวนะคะ อันนี้เพาะชำไว้ค่ะ ต้องซื้อกล่องโฟมมาใส่อีก กำลังงาม เดี๋ยวสั่งกล่องโฟมค่ะมาใส่ อันนี้เป็นเบี้ยผักกวางตุ้งก็มีค่ะ อันนี้เป็นคะน้าแคลค่ะ เบี้ยเพิ่น ไผอยากได้ไปปลูกก็มาเอาได้พี่น้อง มาซื้อได้ แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้ใหญ่ค่ะ ให้จักประมาณอาทิตย์ก็สิพร้อมปลูกค่ะ อันนี้คะน้าแคลอิตาลี อันนี้เป็นเซลารี่ อิหยังหรือหยังนี่แหละค่ะพี่น้อง ประมาณนี้แหละค่ะ จำชื่อบ่ได้ นี่กำลังเกิด กำลังเกิดนี่เป็นพริกหวานค่ะ เพิ่นกำลังเกิดงอก 10 กว่าในค่ะ เกิดประมาณสามใน อันนี้พวกนี้เป็น เป็นหยังก็ล่ะพี่น้อง จำบ่ได้ เป็นหยังเนาะที่กินกับตำบักหุ่ง เป็นแรดิชพี่น้อง แรดิช แรดิชค่ะ อันนี้ผักบุ้ง ผักบุ้ง ผักบุ้งค่ะ ปลูกใส่ในกระบะ ด้วยขุยบักพร้าว เกิดดีอยู่ค่ะ เหลือกระถาง เดี๋ยวสิไปซื้อขี้ดินมาปลูกอีก กำลังงาม กำลังงามค่ะ ทุกอย่าง มือใหม่พี่น้อง มือใหม่หัดปลูกผักไฮโดรโปนิกในน้ำนิ่ง สิเป็นแบบใด สิงามหรือสิแบบใด ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ เหลือกิน เหลือกินเหลือขาย ไปละค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่การติดตามรับชมคลิปแม่น้องพอเพียง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อค่ะ เดี๋ยวสิมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งใหม่ว่าผลสิเป็นแบบใด มือใหม่ก็ปลูกได้พี่น้อง แต่ต้องใช้เวลานิดหน่อย ไปละค่ะ ขอบคุณค่ะ